รับมือกับเผยเหวินเซวียนในวัยยี่สิบปีออกแรงแค่หกส่วนก็มากเกินพอแล้ว ช่างเถอะช่างเถอะ ยอมเขาหน่อยดีกว่า ไว้หน้าเขาซะหน่อย
การเดินหมากของหลี่หลงในวัยสิบแปดยังคงแย่สุดๆเหมือนเดิม แต่นางก็ทะนงตนมาแต่ไหนแต่ไรแถมยังเฉลียวฉลาด ลูกไม้นี้ของนาง เหตุใดถึงได้เหมือนตอนอายุสามสิบแปดเลย
เหตุใด วิธีการเดินหมากของเขาถึงเหมือนกับตอนอายุสี่สิบเลย
แม้ว่าหลี่หลงจะดูเหมือนเป็นคนทะนงตน แต่ที่จริงแล้วทำอะไรมีหลักการมาก นางไม่มีทางหาเรื่องคนอื่นโดยไร้เหตุผลแน่ แต่ข้ากับหลี่หลงเพิ่งเจอกันครั้งแรก นางกลับเหยียดหยามข้าต่อหน้าซูหลงชิง
ทหารโยนลงไปซะ
พะยะค่ะ องค์หญิง ไป แต่ก่อน หลี่หลงตอนอายุสิบแปดไม่ได้เป็นเช่นนี้
จำได้ว่าตอนอายุยี่สิบเผยเหวินเซวียนอย่างน้อยก็มีความอ่อนวัยไร้เดียงสาอยู่บ้างวันแต่งงานถึงแม้ว่าใบหน้าจะถือว่าสงบแต่สามารถมองออกได้จากสายตาว่าเขาวิตกกังวลมาก
องค์หญิงพะยะค่ะ
แต่บัดนี้เผยเหวินเซวียนเจอข้าไม่ใช่แค่ไม่มีความวิตกกังวล แต่เรียกได้ว่าเป็นท่าทางของคนที่คุ้นเคยกัน หมากกระดานนี้เป็นหมากกระดานสุดท้ายที่ข้าเคยเล่นกับเขาก่อนจะแยกจวนกัน หมากที่เดินไม่จบนั้น
หมากที่เดินไม่จบกระดานนั้น เป็นหมากที่ไม่มีทางไปต่อ กระหม่อมก็แค่ไม่อยากให้องค์หญิงทำลายอนาคตของตัวเองเพราะความบุ่มบามพะยะค่ะ
มีหน้าเขาในตอนนี้ถึงกล้าต่อปากต่อคำกับข้า
มีหน้านางจะรู้ว่าถ้าข้ากินมะง่วนแล้วผื่นแดงจะขึ้น
ข้าไม่ได้ใจกล้าเสียเหลือเกิน
ก็คือ
ก็คือ
ใช้ชีวิตมานานกว่านั้นยี่สิบปีแล้ว
ใช้ชีวิตมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
เช่น
เช่นนี้
อย่างก็ลงตัวแล้ว
อย่างก็ลงตัวแล้ว
หลี่หลงในตอนนี้เกลียดข้าถึงที่สุดคราวก่อนนางเป็นคนออกคำสั่งให้สังหารข้าตอนนี้ยังสามารถอดทนไม่รีบร้อนฆ่าข้าทันทีได้นับว่ามีเมตตาอย่างถึงที่สุดแล้วจริงๆอย่างดีที่ชาตินี้ข้าไม่คิดจะพัวพันอะไรกับนางอีก
ขอถามเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เหตุใดเจ้าถึงขัดขวางไม่ให้ข้า เลือกผู้อื่น
กระหม่อม กระหม่อม
เพราะแต่ก่อนท่านรู้สึกละอายใจต่อข้าไง